อุ้ยปลาทรายครับ จากที่ส่วน สักตัวที่
เมื่อการลำปาง
เออ เอาไปไว้นี่ ชักที่สุดนั่นนะนั่นนะ เผื่อ ได้ไหม ได้ไหม ไปเลยอ่ะ ปลาทรายครับ ไปเลยอ่ะ ไปเลยไปเลย อุ้ยปลาทรายครับเอาว่ะ ตัวใหญ่ เอ้ยนี่นี่ ตัวใหญ่ปลาทราย ได้ไหมได้ไหม ปลาทรายครับ พี่ช่วยน้อง ชุ่งเลย หยอดแซงเลยแล้วนี่ ได้ไหมได้ไหม ได้ได้เพื่อได้ครับได้ครับ ปลาทรายครับนี่ครับ ซากิสองตัวเลยครับ ได้ไหมส่วน ไม่ได้ นั่นนะนั่นนะ ไม่ติดนะ อัลลอฮ์ มุนเน่มุนเน่ติดไหม ไม่ติด ไฟส่วน ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ไม่ได้
ชวบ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 ไป
ติดไหม ติดใช่ไหมนวับ นี่
เร็ว
ได้ป่ะ ได้
ไม่รู้เราไม่ได้เหรอ
เรียบร้อยปลาทรายครับ อุ้ย อุ้ยเอ้ย ป้าไม่เอาครับ
ป้าไม่ได้เต็มป้าที่ได้นะ มากันโคน
ป้าไม่นับครับ กินไม่ได้
ป้า ได้จัง ลาบาลี พูดบาลี
เกะ
ไม่อยาก
เกะได้ไหมนั่น
มันไม่คุ้นหมดแล้ว แล้วก็ หนึ่งเดียวเล่งเลยนะ
เออ เอาเล็กดิ
ไอ้ตอนมาพูดมีอารมณ์แรงไง ทางก็ไม่ได้
บอกให้วันนี้ปลากันมาได้ สิ่งเร่ง
ป้าแบบ ป้ามันไม่มีเงินไปของมี
<laughs>
ที่โรง
เอาไหม <laughs> เบื่อพอ
เบื่อชิบ
เบื่อพอวะ มึงไม่ได้ปลา
ไม่ได้ปลา
สดไหนลองเล่นกองไงเอา
ไม่เล่นเลยไม่มีอารมณ์เล่น
<laughs>
ไม่มีอารมณ์จะเล่น
สักตัวเลยว่ะ
ฉันกลัวไปหมดบางที
นี่ไง
มันว่าตกใจ เมื่อกี้ดังคือตัดเลน มาที่มันว่าได้
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเพื่อ นั่นนะ ปลาซ่าครับเพื่อ ตัวแรกครับ
เวลา
แน่นั่นเลยดิ ตัวครับปลาซ่าครับ
ขึ้นไหม ขึ้นไหม ขึ้นไหมเลยว่ะ ขึ้นมีล่ะ พ่อปู่พ่อปู่
อุ้ย
ตอนนั้นอย่าไปอยู่ พ่อปู่เนี่ยพ่อปู่
ได้ไหม ปลาได้อะ ปลาจ้า
วุด นั่นน่ะนั่น
ปลาจ้าปลาจ้าปลาจ้า
วุด
นั่นไปเลยน้อง
บนบนกลาง
ไม่เคไม่เคไม่เค
มาว่าเดี๋ยวค่อยบนหลัง
ปลาซ่าครับ มันได้ท่ายไวซ่อนเลยที่ ท่ายไม่ทัน โอเคน้อง จัดไปจัดไป บังนวับก็ได้ครับ ป่าจ้านะครับ
ตกเป็นเรือใช่เราดีกว่า